อันดับที่ 5 คือเมแกน ฟ็อกซ์นางเอกผู้โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง Transformer มียอดคลิกไลค์ทั้งหมดกว่า 28 ล้านครั้ง จำนวนผู้คลิกไลค์มากถึงขณะนี้ก็ทำให้แต่ละโพสต์ของเธอมีผู้ชื่นชอบเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ก็คือเคที่ เพอร์รี่ศิลปินเพลงป๊อปอีกคนที่สามารถครองใจนักฟังเพลงจากทั่วโลกได้ตั้งแต่ซิงเกิลแรกเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาในบทเพลงที่มีชื่อว่า I Kiss a Girl และอีกหลายเพลงที่โด่งดังก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเธอเป็นศิลปินอีกคนที่สามารถทำสถิติในการเอาเพลงในซิงเกิลแรกติดชาร์ตบิลบอร์ดพร้อมกันได้ถึง 5 เพลงเท่ากับไมเคิลแจ็กสันเลยทีเดียว ผู้ที่ชื่นชอบเธอนั้นมีทั้งหมดกว่า 34 ล้านคนครับ อันดับที่ 3 ก็คือชากิร่าศิลปินชาวโคลัมเบียที่มีทีเด็ดเป็นท่าทางการร่ายรำในสไตล์ลาตินป๊อปและเนื้อเสียงอันทรงพลังของเธอ แน่นอนนะครับว่าเพลงที่สร้างชื่อให้กับเธอก็คือเพลง Whenever Wherever ก็กลายเป็นเพลงที่ติดหูผู้คนทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากนั้นเธอก็มีอีกหลายอัลบั้มที่ผู้คนทั่วโลกคอยติดตามแฟนเพจของเธอจึงมีมากถึงเกือบ 40 ล้านคนเลยทีเดียว อันดับที่ 2 ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเลดี้กาก้าศิลปินชาวสหรัฐแต่มีเชื้อสายอิตาลีโด่งดังจากสไตล์เพลงแบบป๊อปแดนซ์เลดี้กาก้านั้นมีผลงานเพลงที่ทำยอดขายสูงสุดในปี 2010 มียอดขายอัลบั้มมากกว่า 55 ล้านชุดภายในเวลา 2 ปี จนนิตยสาร Rolling Stone ลงความเห็นให้เลดี้กาก้าเป็นราชินีเพลงป๊อปคนใหม่แห่งยุคนี้เลดี้กาก้านั้นก็มีแฟนเพจมากถึง 42 ล้านคน อันดับที่ 1 ก็คือริฮันน่านักร้องสาวผิวสีที่โด่งดังเป็นพลุแตกด้วยเพลงแนวฮิปฮอปแล้วก็ R&B แต่ด้วยกลิ่นอายของความเป็นป๊อปที่เธอได้นำมาผสมผสานอย่างลงตัวก็ทำให้ดนตรีและพลังเสียงของเธอสามารถเข้าถึงหูของนักฟังเพลงทั่วโลกได้ไม่ยากเลยนะครับ รีฮันน่ามียอดแฟนเพจมากถึง 44 ล้านคน และก็ถือว่าเป็นศิลปินหญิงที่มียอดแฟนเพจมากที่สุดในโลกขณะนี้ ติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับที่ www.60vidotcom นะครับ